กำลังเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆค่ะ EP นี้ก็เป็นแบบว่า EP ทำให้หลายๆคนได้แบบว่ารู้จักกับตัวละครมากขึ้นว่าแต่ละ
เออ
background ของแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไงบ้าง แล้วก็มันจะเข้มข้นไปในทิศทางไหนแนวไหนอย่างเงี้ยค่ะเริ่มแบบเดาทางได้ออกแล้วอะไร
เออ ต้องบอกเลยว่าวันแรกที่เปิดตัวปุ๊บ EP แรกติดเทรนด์ถล่มกระจายมากเลยเป็นไงบ้างสำหรับเราสองคน
ก็ดีใจค่ะดีใจก็แฟนคลับเขาก็เฝ้ารอเราเองก็เฝ้ารอเหมือนกัน เพราะว่าเราก็เต็มที่กับผลงานมากๆค่ะทั้งแบบว่าการถ่ายหรือว่าอะไรคือเรา เวลาถ่ายเราแทบจะไม่ได้ดูหลังจอเลยเพราะว่าเราแบบเราอยากเห็นว่าเอ้ยโดยรวมแล้วเนี่ยภาพมันจะออกมาประมาณไหน ซึ่งมันก็ดีเกินคาดมากๆค่ะ
เออ
ใช่ก็ต้องขอบคุณทางแฟนๆ แล้วก็แฟนคลับอินเตอร์ด้วยค่ะ Thank you for international fans who like do our reaction on our Show Me Love series. So I would like you guys to stay tuned more until like the end of the series. You guys will be happy, I confirm.
พี่ฟ้าเป็นไงบ้างความรู้สึกแบบมันตอบรับดีเกินคาดมันโล่งเลยมันที่กดดันมา
มันโล่งไหม
ก็โล่งนะคะ มันเหมือนเราหายเหนื่อยมากกว่าค่ะ เพราะว่าในตลอดระยะเวลาที่เราถ่ายทำซีรีส์คือเรามีทำงานอย่างอื่นด้วยอะไรเงี้ย มันเหมือนแบบ พักผ่อนน้อย แต่ว่าในช่วงเวลาที่เราถ่ายเราก็พยายามแบบเต็มที่กับทุกคนน้องๆก็เต็มที่กันมากๆรวมถึงทีมงานทุกคนพอเราได้เห็นผลงานตัวเองเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเออในสิ่งที่เราเหนื่อยไปวันนี้เราเข้าใจแล้วว่าแบบเวลามันหายเหนื่อยมันเป็นยังไง ก็ชื่นใจมากๆสำหรับผลตอบรับที่ดีมากๆค่ะ
อย่างระหว่างถ่ายทำผู้กำกับเขาบีบยังไงบ้างว่าให้ต้องขนาดไหนอะไรยังไง คุณชีวิน
moment ในนั้น
ก็จริงๆก็จะมีช่วงแรกที่ต้องปรับกันเยอะอยู่พอสมควร เพราะว่าเหมือนเรา ไม่ค่อยได้แบบโดนเนื้อโดนตัวกันเท่าไหร่บางซีนที่เราจะต้องแบบ touch กันหรือว่า skinship อะไรเงี้ยมันก็จะมีความเกรงความเขินอะไรเงี้ยเขาก็อยากให้มันออกมาธรรมชาติมากที่สุด เพราะว่าอยากให้เราตัดความเป็นอิงฟ้าชาล็อตออกไป แล้วก็ให้เราคิดว่าเราคือมีนาแล้วก็เชอรีนมันก็เลยทำให้เราเหมือนแบบพอเริ่มเล่นด้วยกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็เลยเริ่มธรรมชาติมากขึ้นค่ะ
จริงๆมันกลับยากกันทั้งที่เราสนิทกันมากอยู่แล้วแต่พอต้องมาแบบว่า
แต่เวลามาเล่นเล่น
แตะเนื้อแตะตัวกันมันรู้สึกว่า
คือจริงๆต้องบอกงี้ว่าก่อนหน้าที่จะเล่นซีรีส์เราไม่ได้สนิทกันมากเท่าไหร่ เพราะว่าน้องก็จะอยู่ในกลุ่มแบบแก๊งน้องๆส่วนหนูส่วนใหญ่ก็จะทำงานคนเดียวซะส่วนมากอะไรเงี้ยพอได้มาเล่นซีรีส์ด้วยกันอะไรเงี้ยบางฉากที่เหมือนแบบใกล้ชิดกันมากๆ ก็เลยทำให้เราแบบทุบกำแพงไปได้หลายๆอย่าง ก็เริ่มรู้สึกรู้เห็นมุมความน่ารักน่ารักของกันและกันมากขึ้น ก็ต้องขอบคุณซีรีส์ที่ทำให้เราแบบเออสนิทกันมากขึ้นด้วย
ชาลอตมีเก่งๆนะ
เกรงค่ะ เป็นซีรีส์เรื่องแรกเรากลัวว่าเราจะเล่นออกมาแบบได้ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็มีการละลายพฤติกรรมกับทั้งตัวพี่ฟ้าผู้กำกับ แล้วก็ทางเพื่อนๆทีมงานอะไรอย่างงี้ด้วย พอเริ่มถ่ายไปเราก็จะเริ่มอ๋อเริ่ม get แล้วว่าเราต้องทำแบบไหนถึงจะผ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ละลายพฤติกรรมยังไง
ก็จะมีไปเวิร์กช็อปด้วยค่ะ แล้วก็จะใช้เวลาแบบอยู่ด้วยกันมากขึ้น คุยกันเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยให้แบบว่ารู้จักทั้งตัวอิงฟ้าจริง ๆ แล้วก็ตัวมีนาจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
พอกระแสมันตอบรับดีขนาดเนี้ยเรารู้สึกชอบในด้านการแสดงบ้างหรือยัง
เริ่มอินกับมันยัง
จริงๆชอบนะชอบตั้งแต่ก่อนที่จะได้เล่นอีกก็คือฝันว่าอยากเป็นนักแสดงอยู่แล้วด้วยค่ะ แล้วก็พอมีโอกาสได้มาเล่นซีรีส์รู้สึกว่าเออมันก็แบบ มันยิ่งตอกย้ำว่าโอเคเราชอบมันจริง ๆ
พี่ฟ้าอยากขอบคุณอะไรแฟนๆไหมที่ว่าช่วย support นี่แค่2 EP เองนะยังพุ่งขนาดนี้
ก็อยากให้ติดตามกันไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าแน่นอนว่าซีรีส์มันเดินเรื่องไปมันก็จะค่อยๆเข้มข้นมากขึ้น แล้วก็ได้รู้จักตัวละครมากขึ้นมากขึ้น แล้วก็จะได้เริ่มเข้าใจว่า point หลักของเรื่องมันคืออะไรนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ให้การตอบรับอย่างดีมากๆเลยนะคะ ก็ยังเหลืออีกที่จะต้องถ่ายอีกเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็รอดูว่าแบบเอ้ยความต้องการของแฟนคลับอยากให้เราไปในทิศทางไหน
อ๋อมีถ่ายเพิ่ม
ซึ่งอาจจะมีเพิ่มเติมเข้ามาก็ได้
เออไอที่เพิ่มเนี่ยต้องเป็นเพิ่ม NC หรือเปล่า
คือจริงๆมันก็ไม่ได้ถึงกับแบบว่าเลิฟซีนมากเลเวลที่มันแบบหนักอะไรเงี้ย แต่ว่าเราก็จะให้อยู่ในความที่จากตอนแรกมันค่อนข้างที่จะน่ารักเลยอะไรอย่างเงี้ย อาจจะให้มีความแบบ เขาเรียกว่าความโรแมนติกมากขึ้นมากขึ้นเท่านั้นเอง
เออแต่ว่าในความกำกับของคุณชีวินเขาจะแบบว่า NC ก็จะแบบว่า เห็นชัดเจน
เขาจะขึ้นชื่อเรื่องนี้ NC
มีอยู่
อ๋อ
อ๋อ รอดู <laughs> รอดู
ก็ อยากให้รอดูแต่ว่าท้ายที่สุดก็จะให้อยู่ในความแบบเหมาะสมที่สามารถดูได้ทุกเพศทุกวัยค่ะ
เอออย่างไอ้ภาคขยายที่ต้องมีถ่ายเพิ่มเติมอ่ะมันเพิ่มตรงไหนหรือว่าต้องดูกระแสตรงไหนถึงจะแบบว่าเพิ่มแน่นอน แต่ดูหน้าอิงฟ้าคือดูเพิ่มไปแล้ว
อ๋อ
เออมันต้องมีอะไรแน่
มีมันจะมีแบบว่าระหว่างฉากที่แบบพอถ่ายไปแล้วเนี่ยบางทีก็จะมีเพิ่มตรงนั้นเลยนะตอนนั้นอาจจะแบบว่าอาจจะเปลี่ยนจากจับมือเป็นกอดไหมให้มันดูใกล้ชิดกันมากขึ้นอะไรเงี้ยคือจะปรับเปลี่ยนไปแล้วแต่บริบทณตอนนั้นแล้วก็อารมณ์ของตัวละครณตอนนั้นด้วย
เออแสดงว่า EP มันก็สามารถเพิ่มได้ตลอดเวลา
ก็มันจะมีสิ้นสุดอยู่ค่ะ
ได้
จริงๆ คือเราถ่ายไปประมาณเกินครึ่งเรื่องแล้ว แล้วก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงบ้างอะไรเงี้ยพอเรามาดูภาพรวมก็อยากให้มีเพิ่มบ้างมีลดบ้างก็เลยเพิ่มคิวเข้ามาอีกประมาณ 5 คิวอะไรเงี้ยค่ะ ที่จะเพิ่มเข้าไป
อืม อ่ะอยากให้ฝากว่าติดตามได้ดูที่ไหนอะไรยังไง
ได้ค่ะก็ ฝากติดตามซีรีส์เรื่อง Show Me Love ด้วยนะคะแค่อยากบอกรักทางช่อง Grand TV ค่ะ
ค่ะ ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ Show Me Love นะคะ ทางช่อง Grand TV นะคะ ก็เริ่มดูได้ตั้งแต่ EP 1 แล้ว ก็อยากให้ทุกคนแบบว่าได้มีความสุข มีเสียงหัวเราะไปกับพวกเรา แล้วก็เป็นอีกหนึ่งความสำเร็จของพวกเรานะคะ ชาว Miss Grand MGT แล้วก็ MGI นะคะ อยากให้ทุกคนได้ดูว่าพวกเราตั้งใจมากแค่ไหนสำหรับความสุขที่จะส่งมอบให้กับทุกคนในปีนี้ค่ะ
ๆโอเคอ่ะเดี๋ยวพี่ขอชาลอตนิดนึงสำหรับเพลงพี่ชายตอนนี้
อ่าค่ะ
<laughs> พี่ชายค่ะตอนนี้ยอดวิวมันทะลุทะลวงมากเลยค่ะ5 วัน 6 วันที่ปล่อยมาอะไรอย่างเงี้ยเมื่อวานเจอพี่เบิ้ลพี่เบิ้ลบอก
ก็
happy มาก
อ๋อตอนนี้ใกล้จะ2 ล้านแล้วค่ะ ก็ฝากไปปั่นกันด้วยนะคะ ฝากฟังกันด้วย แล้วก็เชื่อว่าถ้าแบบว่าผลตอบรับดีเนี่ยอาจจะมี cover หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนที่พี่เขาเปรยๆมาว่าอยากจะให้เราแบบไปร่วมร้องด้วยนี่ก็ต้องรอติดตามค่ะ ก็อยากจะขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ช่วยกันติดตามช่วยกันฟังช่วยกันปั่นวิวเพลงพี่ชายนะคะ ถ้ายังไม่เบื่อก็สามารถฟังได้เรื่อยๆที่ YouTube ค่ะ สนุกค่ะสนุกเหมือนแบบเหมือนได้แกล้งพี่ชายเหมือนมีพี่ชายที่แบบคอยแกล้งกันอะไรเงี้ยเพราะเราเองก็ขี้แกล้งเหมือนกันเหมือนพอศีลเสมอกันมันกลายเป็นว่าอยู่ด้วยกันแล้วแบบมัน happy มีความสุข
เออ
ก็ต้องรอลุ้นเหมือนกันว่าจะได้ cover ไหม
พี่เบิ้ลบอกว่าตอนทำงานมันแอบเกร็งนิด
ใช่เพราะว่าเหมือนไม่ได้สนิทกันขนาดนั้นก็คือเพิ่งรู้จักกันด้วยแล้วก็แบบต้องมาแบบว่าต้องมาเล่น MV ด้วยกันที่มันต้องใกล้ชิดกันอะไรอย่างงี้ก็เลยรู้สึกว่าเออเกรงๆแต่ว่าพอถ่ายไปก็รู้สึกโอเคก็สบายใจค่ะ
ๆ <laughs> ไม่ใช่แม่โอเคก็ฝากเป็นกำลังใจให้ต่อปั่นยอดเนาะ
ใช่ค่ะ
เออ